สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำ Mazda BT-50 Pro Hi-Racer นะครับ เครื่อง 2.2 Turbo Intercooler นะครับ กระจกไฟฟ้า กระจกมองข้างพับเก็บไฟฟ้านะครับ เป็นรถกระบะ 4 ประตูนะครับ เป็นตัวนี้แก้มซ้ายมีรอยครูดมานิดนึงนะครับ ขายตามสภาพนะครับ ไม่มีบริการหลังการขาย ลูกค้าท่านใดที่สนใจแนะนำให้ท่านมาดูและทดลองขับด้วยตัวของท่านเองนะครับ สีสันโดยรวมสวยครับ เป็นสีเดิมๆจากโรงงานครับผม ท่อเป็นท่อวัยรุ่นนิดนึงนะครับ เสียงอาจจะลั่นนิดนึง ท้ายเดิม ท้ายเดิม ภายใน ไม่อยู่ที่ 214,589 กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ขาหน้าเดิมนะครับ น็อตฝากระโปรงไม่ขยับครับ ฝาโปรงเดิม โลโก้ยังอยู่ เลขขาหน้าครับ น็อตฝากระโปรงไม่ขยับครับ คันนี้รถได้เดิมนะครับ เดี๋ยวผมไปสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ กระจกลงปกตินะครับ กระจกขึ้นลงปกติครับ เสียงเครื่องเงียบๆนะครับ นิ่งๆ ตัวนี้ขาดหน่อยนึงนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ แนะนำให้ท่านมาดูและทดลองขับด้วยตัวของท่านเองนะครับ คันนี้ผมตั้งราคาไว้ 228,000 บาทนะครับ แบ็คลิส ติดแบ็คลิสติดล่าช้าติดแท็กซิ่ง ดาวอยู่ 39,000 บาทนะครับ สำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดีนะครับ คันนี้ฟรีดาวน์นะครับ ไม่ต้องใช้เงินในการรับรถครับผม ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ โทร 0823060652 Line ID พุทธลักษณ์นะครับ PHUTARAK นะครับ รถอยู่ในตัวอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นนะครับ ขอบคุณครับ ติดตามคลิปใหม่ได้ ในโอกาสต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ